ตื่นเต้นที่สุดครับ หลังจากค้นหามานาน หลังจากผ่านชีวิตนะครับ ฟังวิดีโอของตนเอง ไล่มาตามลำดับ แล้วไปลองใช้จริงกับชีวิตของตนเอง ผมก็ไปเจอสิ่งที่คิดว่าเป็นการค้นพบ ที่สำคัญนะครับ ที่ถ้าใครไปลองแล้วนะครับ จะสัมผัสได้เอง อ่ะเล่าให้ฟังเลยนะครับ นึกภาพครับ เด็กคนหนึ่งครับ ไปเห็นคนเล่นฟุตบอล แล้วเขาตื่นเต้น เขาอยากเล่น พอเขาได้ลงไปเล่นได้ไปสัมผัสนะครับ การที่เขาเตะฟุตบอลแล้วลูกมันพุ่งไปข้างหน้า บางครั้งเนี่ยเขาเตะฟุตบอลแล้วเข้าประตูเขาตื่นเต้น แล้วเขาได้เล่นจริงๆด้วย เขาเตะฟุตบอลเข้าแล้วมีคนเชียร์ เขามีแฟน มีคนที่รักด้วยนะครับ มีแรงเชียร์ด้วย เขาประสบความสำเร็จไปตามลำดับ จากกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับ เด็กคนแรกที่แค่เห็นแล้วรู้สึกนะครับ แล้วเขาไปได้รู้สึก ไปต่อยอดความรู้สึกพร้อมการเล่นอย่างต่อเนื่อง โอ้โห ท่านเริ่มเห็นอะไรหรือยังครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำในสมัยที่เป็นทหารเรือ ท่านกล่าวถึง ลักษณะคล้ายๆปาฏิหาริย์ที่หลวงพ่อปานทำให้ท่านเห็น เห็นวิญญาณแล้วกันนะครับ แล้วท่านรู้สึก คือท่านไม่เชื่อมาก่อน แล้วท่านรู้สึกอะไรบางอย่าง จากนั้นท่านเริ่มเดินทางมาบวชกับหลวงพ่อกับเพื่อน3คนเลยนะครับ เดินทางมาบวช แล้วได้ ฝึกจริง ได้ปฏิบัติจริง ได้เรียนรู้จริงๆนะครับ จากวิธีการที่ได้ผลของหลวงพ่อปาน กระทั่ง กลายเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำทุกวันนี้ทุกท่านครับ มันคือความมั่นใจของท่าน ที่เกิดจากการลอง จากการนึก จากการไปสัมผัส ด้วยตัวท่านเอง แต่สำหรับผมนะครับ การค้นพบที่สำคัญมากๆ คือการที่คนเราครับ แน่นอนครับ เราจะเรียนหนังสือแล้วไปสอบแบบเดิมๆก็ได้ เราจะใช้ชีวิตแบบเดิมๆที่เคยเป็นมา แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ได้สัมผัสรับรู้ชีวิตไม่เหมือนกัน แต่การที่หลังจากนี้ครับ การที่เราครับ ลอง ไปรู้สึกไปตระหนักไปสำนึก ให้เกิดขึ้นกับตนเอง อะไรก็แล้วแต่ประทับใจนะครับ เน้นไปที่ความรู้สึก ความรู้สึกที่ดีนะครับ ลองรู้สึกที่ดีให้ได้ดียิ่งขึ้น ไปพร้อมๆกับ การไปลงมือทำหรือการไปขยับร่างกายจริงๆ แค่นี้เองครับ วันแรกจะไม่เท่าไหร่ ทั้งความรู้สึกที่ดีมันจะ พอประมาณ ทั้งการที่ไปลงมือทำผลพลอยได้นะครับ แต่คือถ้านึกอย่างเดียว รู้สึกอย่างเดียวเนี่ย โดยไม่ลงมือทำ ไม่นานความรู้สึกนั้นจะหายไป แต่ถ้าเราไปอยู่ในเกม เข้าไปอยู่ในการ action การปฏิบัติจริงๆนะครับ การลงมือทำจริงๆ ความรู้สึกที่เพิ่มพูนมันจะจับควบคู่กันไป กับการกระทำทุกอย่าง ทุกท่านครับมันคือ ความรู้สึก มันคือความสำเร็จ นะครับที่ เกิดขึ้น กับคนที่ไปลองทำจริงๆรู้สึกได้ดียิ่งขึ้น ลงมือทำได้ดียิ่งขึ้น วิดีโอนี้ผมพูดไม่เยอะครับเพราะว่ามันคือวิดีโอหมายเลข11ผมได้ อัดวิดีโอแนะนำหมายเลข10ให้ญาติได้ไปลองเองเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าถามผมว่า ตัวเรา คนในครอบครัวเดียวกัน พวกเราในชุมชน ในหน่วยงานในสังคมนะครับ ถ้าเกิดว่าช่องทาง ที่จะช่วยให้ประสบความสำเร็จ เหมือนกับคล้ายๆการพลิกเปลี่ยนชะตาได้ง่ายคืออะไร คือข้อ3ครับ มันคือการร่วมสารภาพนะครับ การที่เราสารภาพกับตนเอง อาจจะเป็นความผิดอาจจะเป็นสิ่งที่ซ่อนเร้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ค่อยๆค่อยๆพัฒนาการสารภาพบอกกันตรงๆให้ดียิ่งขึ้น ท่านจะเห็นอะไรบางอย่าง สิ่งเหล่านั้นจะดียิ่งขึ้น เมื่อเราตกลงใจร่วมกันที่จะร่วม ประหาร ละทิ้งละวางลด สิ่งที่เป็นด้านไม่ดีข้อเสียความชั่วสิ่งที่เราเห็นร่วมกันว่า เราต้องขจัดมันออกไปนะ น้ำลดตอผุด สิ่งที่ไม่ดีที่ลดลงเรื่อยๆ คุณงามความดีจะเกิดขึ้น ให้เราได้สัมผัสให้เราได้รู้สึกจริงๆ นะครับทั้งหมดครับ ผมไม่พูดมากวิดีโอนี้เพราะว่า มีหลายวิดีโอแล้วนะครับอยากให้ดึงทีเด็ดนะครับ มาใช้งานนะครับ ค้นพบทีเด็ดและใช้งานทั้งหมดครับ สิ่งที่ง่ายๆก็คือการที่เราให้กำลังใจตนเองให้กำลังใจกันเองเสริมแรงให้กับตนเองทุกวันนี้ครับ มันคือความรู้สึกที่ดีที่มีใครสักคนเนี่ย อาจจะมาทำไม่ดีกับเราแต่เราให้อภัยได้ใจเราไม่เสียแปลว่าอะไรครับแปลว่า เราสามารถที่จะมีความรู้สึกที่ดี ได้กับสถานการณ์ทั่วๆไป สถานการณ์แห่งการค้นพบ เราภูมิใจที่เราหักห้ามตนเองไม่ให้ทำชั่วได้แม้ในสถานการณ์ปกติที่เราจะต้อง อารมณ์เสียที่เราจะต้องโกรธโอ้โห ทั้งหมดครับมันคือการที่เชียร์กัน มันคือการที่เราไปฟูมฟักให้เกิดการงอกงามหรือการระเบิด จากภายในจากจุดเล็กๆจากจุดที่ใกล้ตัวทั้งหมดครับอยากให้ญาติครับไปคิดค้น หรือ ไปลองจริงอย่าไปยอมครับจนกว่าจะติดเครื่อง การที่เราไปทำอะไรสักอย่างครับแล้วเรารู้สึกดี ได้ดียิ่งขึ้นกับสิ่งนั้นๆพร้อมกับเราลงมือทำได้ดียิ่งขึ้น คิดค้น ค้นคว้า ค้นหา ดูวิดีโอจากหมายเลข1จนถึงหมายเลข11นี้ แล้ว จัดให้ชีวิตของท่าน ชีวิตของหมู่คณะ ดีได้ง่าย ดียิ่งขึ้น ขอเป็น กำลังใจให้นะครับ ถ้าขอร้องได้ก็คืออยากให้ย้อนกลับไปดูนะครับ อยากให้ดูต่อ และ อยากให้ รวมกลุ่มกันครับ กับบางคนที่จะไปกันได้ดี เมื่อพลังนะครับ ที่เชื่อมโยงกัน เกิดการเสริมแรงร่วมกัน สร้างบรรยากาศดีๆร่วมกัน นะครับ หนักนิดเบาหน่อย ให้อภัยกันได้ ร่วมสารภาพ จงใจร่วมจงใจ ละวางความชั่ว ให้อภัยกันได้ ไม่ว่ากันนะครับ โอ้โห ทั้งหมดจะดีได้ง่ายนะครับ ลองดูครับ จะขออนุญาตไม่พูดเยอะนะครับ เพราะว่าย้อนกลับไปดูได้ ผมไม่ใช่นักพูด ไม่ใช่ยูทูบเบอร์แต่ผมจริงใจ และรักจริงนะครับ แล้วก็ ค้นพบแล้วจริงๆนะครับ ในวันที่ 9 มกราคม 2567 ไปลองสัมผัสด้วยตนเองครับ รู้สึกได้นานพอความรู้สึก ที่ มันเหมือนกับพอกพูนมันเหมือนกับซึมซับมันเหมือนกับลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นแน่นอนครับแค่นึกแค่รู้สึกเนี่ย มันจะไม่นานนะแต่ถ้าเราไปลงมือทำด้วย มันจะเกื้อกูลกัน มันจะเกิดพลัง ซึ่งนำมาขับเคลื่อนชีวิตได้ด้วยพลังพร้อมกับปัญญาครับปัญญาคือการเรียนรู้พร้อมกับโอกาสพร้อมกับเวทีซึ่งทั้งหมดครับจะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าได้ง่ายมากๆก็คือ เรามาร่วมด้วยช่วยกัน ลองดูครับ ลองดูครับ อยากให้ลองจริงๆขอบพระคุณมากนะครับที่ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาดูใครก็แล้วแต่ที่ทำการบ้านมาตามลำดับจนถึงวิดีโอหมายเลข11นี้ ดีใจมากๆครับตื่นเต้นจริงๆครับก็ให้อภัยในสิ่งที่ผม อาจจะนำเสนอได้ไม่ดีนัก ขอบคุณจริงครับ